สวัสดีนะคะ อยู่กับ ชิดปักแปรนะคะ มาดูนะคะ ปู่กับหลานเล่นน้ำกันแล้วนะคะ มาดูมาดูดูค่ะ หาดูได้ยากนะคะ บรรยากาศนี้นะคะ โอ้โห อืม โอ้โหปู่ก็เอาเท้านะคะ เอาเท้าเกาะเอาเลยนะคะนี่ค่ะเพื่ออยากให้หลานนะคะ น้องต้นอ้อก็เข้ามากลางๆเลยลูก เออ นี่ เห็นนะ นี่เลยนะคะ
นี้สองตาหลาน
โอ้ยสองตาหลานนะคะ เล่นนะคะ
สองตาหลาน
อืม
ตาพาหลานเล่นน้ำแล้ว
อืม
น้องต้นอ้อใส่เข้าไปข้างในนะลูก ไปลึกๆนะเออ
อืม
นี่สองตาหลาน เล่นน้ำกันแล้วจ้าตอนนี้
นะมาดูมาดู มาดูกันนะคะ
ถ้าเราเนี่ยโอ้โหว่าย
อือหือ
แม่นะคะจะเดินเข้าไปว่าย
อ้าว อ้าว ปู่ก็ปล่อยให้ล่องไปคนเดียวแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ปู่ปล่อยแล้ว อ้าว
อะไรเหรอ
อ้าว ได้ไหมได้ไหม
ต้องเอาไม้พายแล้วเนาะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม้พายแล้ว
นี่ได้ไหมเอ่ย อ้าว ปู่ก็จะพาไปทางไหนล่ะปู่ เอาเอาเอา
มันก็ ง่วงเนาะมันก็มือจนนะ
ปู่ว่ามันก็มื่นเลยค่ะ ปู่เอามาทางห่มห่มพี่ปู่เอ้ย ทางนี้มันลึกเหรอ
หาหมองขึ้นก่อน
อันจะเฝ้า
คนก็หาหมองขึ้นมาอย่างเดียว
หืม โอ้โห
แก่แล้ว
พาหลานเล่นน้ำ
โอ้
เย็นๆนะคะเพราะว่า
ปู่ก็บอกว่าจับดีๆนะ เท้าไม่ถึงดิน <laughs> ยายย้อยไปไหนเนาะยายย้อยนี่
ให้ยายย้อยมาเล่นด้วย
ยายย้อยมาเล่นด้วย
เอาไม้พายนะคะต้องเอาไม้พายนะคะ ถ้าน้องหมิวเนาะน้องหมิวก็มาอยู่เมื่อวานนะแต่ไม่ได้ลงไปเล่น ปลาที่นี่ก็เยอะมากนะ ปลาช่อนยังไม่เห็นนะคะเห็นแต่ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์แล้วก็นะคะปลาหมอปลานิลนะปลานิล
ตัวบ่ได้หวาน นั่นตัวของปูได้หวาน
เราละล่องไป ก็บรรยากาศไม่แดดไม่ร้อนแล้วค่ะ ค่ำแล้วค่ำแล้วงานก็ยังไม่เสร็จนะ ก็ยังทำงานอยู่ตรงนู้นนะคะ บรรยากาศใกล้ค่ำแล้วนะคะยังไม่เลิกอยู่นะคะงานยังไม่เสร็จ แล้วมีบัวอยู่เนาะ ตรงนี้จะมีบัวอยู่นะคะ นะคะก็ ยังทำอยู่นะคะยัง ไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ขี่มาแม่ รอ
บ่าวมืด
ลงมาเนี่ย
หน้าลุงพลนะคะหลานลุงพลนะคะ
ลุงพลนะคะยายย้อยย่าย้อยนะคะ
โน่นนะคะ
น้องต้นอ้อก็เนาะถ้ามีนะคะไม่พายเนาะก็คงจะ
พาหลานสาว
<laughs> พายได้นะ
พายมาเลย
ไปเก็บบัวแล้วนะคะสาวน้อยนะคะลูกแอดชิด โตมากับธรรมชาติแบบนี้ก็สบายเนาะแต่ตอนนี้ ว่ายน้ำก็คงจะไม่เป็นนะคะต้องคอยดูแล
มันจะหักไหมเนี่ย หืม
บ่ได้ถือขึ้นก็ไม่หักนะ
บางทีขึ้นไม่หักก็เราก็ขึ้นไม่หักเนาะ
เราก็ขึ้นก็ไม่หัก
มาหอดปัวมาหอดปัวเร็ว
<laughs> นะคะ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ
มาดูนะคะ
น้องต้นอ้อก็อยากเล่นน้ำก็โยนก้อนหินนะคะลงไป นะคะเพื่อให้นะคะเรียกร้องให้พ่อนะคะพาลงไปเล่นแต่แอดชิดนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะภารกิจนะคะต้องให้ปู่ทนนะคะ
น่ะปูว่าขึ้นมาขึ้นมา
ให้ปู่ทนนะคะพาลงไปเล่นนะ
ขี่มาขี่มา
เข้าหาแหกันมันเอาแหอยู่ตรงนั้นมันคือ ปอบยังไงเนาะ
อยู่ทางนั้นแหละปู
แหทั้งผืน
อยู่ทางนั้นละอยู่ทางนั้นละ
ก็หาแหด้วยนะคะเพราะว่าเบามืดหวานลงไปแล้วยังไม่ได้เอาขึ้นนะ
ทำไมมันไอ้นี่เหรอ มันหลุดมือบ่
เขาหวานแบบ
หวานทิ้งแล้วเนาะ
หวานลงไปให้มันแตกเลยแหละหวานทิ้ง
อ๋อหวานทิ้งลงไปเลยไง
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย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 มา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  มาเร็วเร็วเออ
เมื่อคืนเนาะ FC บอกว่าให้เราสองคนนั้นลงไปนอนอยู่กลางน้ำเนาะ
ฮะ
ลงไปนอนอยู่กลางน้ำนั่นแหละ
ลงกลางน้ำเลยเหรอ
เพราะว่ายุงบินไปไม่ถึงเขาบอกว่าบิน
โอ
ยุงไม่ไป
้ ลุง
ยุง
ยุง บินลงน้ำไม่ถึง
บ่าวมืดก็ว่าจะลงไปนอน
แมนบ่ แมนบ่
หาจนทั่วแล้วบอกบ่เห็นเลยบอก
FC แมนบ่เนาะ
ลงไปหางมแหนะคะ แต่ไม่เจอนะไม่ว่าอยู่ที่ไหน คนหนึ่งหวานคนหนึ่งไปหาเนาะ ก็ไม่เห็นแล้ว
โอ้โห มองดูมองดูนาที นาทีตกแน่เอ้ย
อะไร
<laughs> นาที
เก่งจังเลยเนี่ย
เออ เออ นั่น
แกนี่มันเลยบอกไปทั้งสะพานเนี่ยว่า นี่มันเจอมันเลิก รวมหัวปูด้วยนี่
เอาไปอีกไปอีก
ท่วมหัวอีหลีแล้วเนาะ
เอาไปอีกเอาไปเล่นอีกเออกวักไปกวักไป กวักไปเล่นอีกอย่าเพิ่งเข้ามาเสร็จแล้วเหรอ
เล่นต่อเลยเพราะว่ามันค่ำแล้ว
เล่นต่อเลยเล่นต่อเลยยังข้ามยังอยู่
มันไม่แดดไม่ร้อนแล้ว
เออแดดไม่ร้อนละเล่นได้
ถ้าแดดร้อนนะมัน
มาเนี่ยเอานี่มาให้เด่น
เอาดัง
ขาดนั่นขาดเลย
แต่น้องไปนะ
มาขาดหาอย่างหา
ขาดหาอัน
หมอขาดไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขาดอันเล็กนึง
ค่ำแล้วน้องต้นอ้อกับปู่ก็ลงเล่นน้ำนะคะ
ไหนอ่ะ
ไปต่อแล้วนะคะ FC นี่แหละ อยากจะเล่นก็ให้เล่นให้สมใจนะคะ
มึงเห็นเราฟังอีกไร โอ้ย
เล่นให้สมใจก่อนแล้วค่อยขึ้นเนาะ
เอาขาดนี่ก็เอาแห
ว่าอย่าที่ไหนวะ
อยู่แถวแถวนี้ล่ะแถวเจ๊ทั้งหมด
ไม่เห็นรถอยู่แก่ทั้งนี้ ผมว่าแต่ตอนนี้ก็เจ้าฟังนี้เพื่อพ่ออยู่นี่
อืม
เป็นความน่ารักของน้องต้นอ้อนะคะก็นะคะถ้าใช้ไม้พายเนาะมันก็ไปได้นะคะ ทั่วๆเลยนะคะ นอนตรงนี้ก็ได้เนาะกลางคืนเพราะว่ามัน ขนาดบอสนาทีลงก็ยังไม่จมเนาะ
ไม่จมแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไปค่ำแล้วนะคะ FC เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าเรื่องกูตายเลย นี่พากัน
<laughs> ทำหาไปบ่นไปปู่ก็ อาจจะขึ้นแล้วเหรอ ฮะ อ้าว เป็นไงบ้างล่ะสนุกไหมล่ะ ฮะ สนุกล่องเรือคนเดียว
เขารำกันแล้วไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ
เขาลำแล้วเหรอมืดไม่ทันลำแล้ว น้องอ้อกลับลำไปลำเรา ทันไหมเราเนี่ย
ไม่น่าทันยายเขารำกันแล้ว
โอ้โห
5 โมงแล้ว
เสียดายจัง นี่ น้องต้นอ้อก็ได้เล่นน้ำเลยเนาะ เป็นไงเมื่อวานนี้ลงกับพี่หมิวเหรอ สนุกไหม สนุกโอ้เนาะ พี่หมิวก็คงอยากจะมาบ่อยๆเนาะอยากมาเล่นน้ำเนี่ย